ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เครื่องบินขับไล่ใหม่ เจ็ด ลำจะพร้อมเข้าประจำการสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่ชื่นชอบการบิน เครื่องบินที่ล้ำสมัยเหล่านี้รวบรวมความก้าวหน้าล่าสุดในเทคโนโลยีการบินและอวกาศ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะกำหนดขอบเขตใหม่ของการทำสงครามทางอากาศ ตั้งแต่ความสามารถในการพรางตัวที่ล้ำสมัยไปจนถึงความเก่งกาจที่ไม่มีใครเทียบได้ เครื่องบินเจ็ตแต่ละลำมาพร้อมกับชุดคุณลักษณะเฉพาะตัวที่ได้รับการปรับแต่งมาเพื่อให้ตรงตามความต้องการของสถานการณ์การรบสมัยใหม่ ขณะที่เครื่องบินแต่ละลำนี้กำลังขึ้นบินเครื่องบินเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของบทใหม่ในการบินทางทหารที่พร้อมที่จะกำหนดอนาคตของการบินในปีต่อๆไป เอาล่ะเรามาดูเครื่องบินรบรุ่นใหม่เหล่านี้กันดีกว่า หนึ่ง เอฟ สิบหก ซี ดี Block สามสิบ ออสกู เครื่องบินรบ F สิบหก Block สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ของกองทัพอากาศตุรกีจะได้รับการอัปเกรดภายใต้โครงการออสกู สอง โดยสำนักงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โครงการนี้จุดประสงค์เพื่อปรับปรุงความทันสมัยและความสมบูรณ์ของโครงสร้างของเครื่องบิน F สิบหก Block สามสิบ พร้อมทั้งขยายขอบเขตของการปรับปรุงระบบอากาศยานสิ่งสำคัญที่สุดในโปรแกรมนี้คือการยืดอายุการใช้งานของโครงสร้างเครื่องบิน F สิบหก Block สามสิบ จาก แปดพัน ชั่วโมงบินเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงบิน การปรับปรุงเครื่องบิน F สิบหก Block สามสิบ ครอบคลุมถึงให้รองรับการติดตั้งระเบิดขนาดเล็กขีปนาวุธอากาศสู่อากาศกกโดอันและบอสโดกันเข้ากับชุดนำทางอาวุธ เอช จี เค และปรับปรุงระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ขั้นสูง การส่งมอบ F สิบหก Block สามสิบ ที่ได้รับการอัปเกรดจะมีกำหนดระหว่างปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนการอัปเกรด F สิบหก Block สี่สิบ และ ห้าสิบ จะมีกำหนดในช่วงระหว่างปี สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันสามสิบ สอง F สิบหก ซี ดี Block เจ็ดสิบ เครื่องบินรุ่น F สิบหก รุ่นล่าสุดที่เรียกว่า F สิบหก ซี ดี Block เจ็ดสิบ ถือเป็นเครื่องบินที่มีความก้าวหน้าอย่างมากทั้งในด้านขีดความสามารถและการปรับปรุงโครงสร้าง เครื่องบินลำนี้ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยและถือเป็นเครื่องบินรุ่นสุดยอดของการผลิต F สิบหก F สิบหก ซี ที่นั่งเดี่ยวและ F สิบหก ดี ที่นั่งคู่ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ F หนึ่งร้อยสิบ จี อี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพียงเครื่องเดียวทั้งสองรุ่นล้วนมีสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ เครื่องบินเหล่านี้ติดตั้งเรดาร์ เอ เอ็น เอ พี จี แปดสิบสาม เอส เอ บี อาร์ เอ อี เอส เอ ที่ล้ำสมัยจึงให้ความสามารถในการรับรู้สถานการณ์และกำหนดเป้าหมายที่ดีขึ้น นอกจากนี้ F สิบหก รุ่นใหม่ยังมีคุณสมบัติอายุการใช้งานยาวนานถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงบินช่วยให้มั่นใจถึงอายุการใช้งานที่ยาวนานและความน่าเชื่อถือในการปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมการปฏิบัติการที่หลากหลาย สาม F สิบห้า อี เอ็กซ์ Super Eagle F สิบห้า อี เอ็กซ์ Super Eagle ซึ่งพัฒนามาจากรุ่น F สิบห้า เอ็กซ์ เป็นรุ่น สอง ที่นั่งที่ออกแบบมาเพื่อให้โดดเด่นในภารกิจโจมตี โดยสืบสานต่อจาก F สิบห้า อี Strike Eagle การปรับปรุงที่สำคัญได้แก่การบูรณาการระบบ Advanced Missile และ Bomb Ejector Rack ซึ่งช่วยให้สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้สูงสุด ยี่สิบสอง ลูก นอกจากนี้มีการอัปเกรดชุดอุปกรณ์การค้นหาและติดตามอินฟราเรดอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์และปรับปรุงเรดาร์ เอ อี เอส เอ พร้อมทั้งปรับปรุงโครงสร้างอากาศยานให้มีอายุการใช้งานยาวนานถึง สองหมื่น ชั่วโมง สี่ F สิบหก Block เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบ สอง เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง ถือเป็นจุดสูงสุดของวิวัฒนาการของ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ที่มีขีดความสามารถขั้นสูง และการอัปเกรดโครงสร้างที่มุ่งหวังให้มั่นใจถึงประสิทธิภาพในการปฏิบัติการจนถึงปี สองพันหกสิบ โปรแกรมปรับปรุงนี้ช่วยยืดอายุการใช้งานโครงสร้างของเครื่องบินได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก รุ่นก่อนๆ ด้วยอายุการใช้งานที่ยาวนานถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงเครื่องบินนี้จึงให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกันกับกองกำลังพันธมิตร คุณสมบัติที่โดดเด่นได้แก่เรดาร์ เอ พี จี แปดสิบสาม เอ อี เอส เอ อันทันสมัยของ Northrop Grumman และระบบอวิโอนิกที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เรดาร์นี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการกำหนดเป้าหมายในทุกสภาพอากาศได้อย่างมากในขณะที่รายละเอียดพื้นที่เป้าหมายและแผนที่ดิจิทัลที่ได้รับการปรับปรุงช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ของนักบิน เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง มาพร้อมกับ Center Page Digital Display หรือเรียกว่า ซี พี ดี ที่ออกแบบใหม่ ซึ่งมีความละเอียดสูง โดยแสดงภาพยุทธวิธีที่จำเป็นสำหรับนักบินในการใช้ประโยชน์จาก เอ อี เอส เอ และข้อมูลพื้นที่เป้าหมายให้ได้มากที่สุด ซี พี ดี ที่อัปเกรดใหม่นี้รองรับแผนที่เคลื่อนไหวสีการแสดงสถานการณ์ทางอากาศต่ออากาศที่ใหญ่ขึ้นและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น คุณลักษณะการซูมที่ช่วยให้สลับข้อมูลระหว่างการแสดงผลได้อย่างราบรื่นการนำเสนอข้อมูลเครื่องมือการบินเป็นแบบดิจิทัลและจอแสดงผลแบบสีในหมวกกันน็อกตอนกลางคืนด้วย ห้า เจ ยี่สิบ บี เจ ยี่สิบ บี ถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของเครื่องบินสเตล เจ ยี่สิบ เนื่องจากมีขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้นและขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า ที่มาพร้อมระบบควบคุมแรงขับหรือเรียกว่า ที วี ซี ซึ่งมีหัวฉีดแบบแบน เจ ยี่สิบ บี เปิดตัวครั้งแรกที่งานจูไห่แอร์โชว์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด และในขณะนั้น เจ ยี่สิบ บี ยังอยู่ระหว่างการพัฒนา รายงานระบุว่าจีนอาจซื้อเครื่องบินล่องหน เจ ยี่สิบ บี ได้ถึงปีละ สี่สิบแปด ลำ คุณสมบัติที่โดดเด่นของ เจ ยี่สิบ บี ได้แก่หลังคาส่วนท้ายที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งให้พื้นที่เพิ่มเติมสำหรับเชื้อเพลิงและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องบิน นอกจากนี้ เจ ยี่สิบ บี ยังติดตั้งระบบเรดาร์ขั้นสูงและระบบอากาศยานอันทันสมัยอีกด้วย คาดว่าเครื่องบินรุ่นใหม่นี้จะบรรลุขีดความสามารถในการปฏิบัติการเริ่มต้นหรือเรียกว่า ไอ โอ ซี ได้ระหว่างปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบแปด หก ซู สามสิบห้า เอส เอ็ม ซู สามสิบห้า เอส เอ็ม ของกองทัพอากาศรัสเซียถือเป็นรุ่นปรับปรุงของเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดียวแบบซู สามสิบห้า เอส ซึ่งมีความสามารถหลากหลายบทบาทโดยมุ่งหวังที่จะคงขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจต่อไปถึงอย่างน้อยปี สองพันสี่สิบ การปรับปรุงได้แก่ระบบเรดาร์ใหม่สำหรับการรับรู้สถานการณ์ที่ดีขึ้นเครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเกรดเพื่อขยายขอบเขตการบินและรัศมีการรบชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่การสื่อสารความเร็วขั้นสูงและอาจรวมถึงระบบการกำหนดเป้าหมายที่แม่นยำด้วยการปรับปรุงเหล่านี้ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันภัยทางอากาศและโจมตีแนวหน้าได้ รวมถึงทำงานร่วมกับยานรบไร้คนขับเช่น เอส เจ็ดสิบ โอคอตนิก บี ที่พัฒนาโดยซูคอยคาดว่าความสามารถในการปฏิบัติการเบื้องต้นจะบรรลุผลภายในสิ้นปี สองพัน ยี่สิบสี่ เจ็ด เตคัต เอ็ม เค หนึ่ง เอ เตคัต เอ็ม เค หนึ่ง เอ ถือเป็นเครื่องบินเตคัต Mark หนึ่ง รุ่นอัปเกรด โดยยังคงโครงสร้างเครื่องบินแบบ Mark หนึ่ง เอาไว้พร้อมทั้งมีการปรับปรุงคุณสมบัติต่างๆหลายอย่าง ซึ่งรวมถึงชุดอุปกรณ์การบินใหม่ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เรดาร์ เอ อี เอส เอ อี แอล เอ็ม สองศูนย์ห้าสอง และเรดาร์ เอ อี เอส เอ อู ทอม รวมทั้งชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบรวม ดี เอ อาร์ อี และเครื่องรบกวนสัญญาณป้องกันตนเองที่ติดตั้งภายนอกเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิต นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดเพิ่มเติมได้แก่ความสามารถด้านกฎการบินด้วยเครื่องมือระบบสร้างออกซิเจนบนเครื่องบินที่พัฒนาโดยกระทรวงกลาโหมด้านวิศวกรรมชีวภาพและห้องปฏิบัติการการแพทย์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความทนทานและเพิ่มขีดความสามารถของขีปนาวุธ Astra บี วี อาร์ เอ เอ เอ็ม และ แอดแรม เมื่อปี สองพันยี่สิบ กองทัพอากาศอินเดียได้สั่งซื้อเครื่องบินเตคัต Mark หนึ่ง เอ จำนวน แปดสิบสาม ลำมูลค่า แปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ตามที่เจ้าหน้าที่แห่งระบุกองทัพอากาศอินเดียมีกำหนดรับเครื่องบินเตคัต Mark หนึ่ง เอ สอง ลำภายในสิ้นเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่